แฟนหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยไม่เคยโพสต์รูปคุณลง Social Media เลย หรือว่าไม่อนุญาตให้โพสต์รูปเขาเนี่ยลง Social Media ของเราแบบนี้แปลกไหมคะครูฟิลลิ่งเขาจะนอกใจเราไหมมันผิดปกติหรือเปล่าเขามีโอกาสที่จะไปคบคนอื่นไหมหรือว่าเขาจะคบซ้อนไหมเรื่องนี้นะคะครูฟิลลิ่งสอนคุณได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเคยครูฟิลลิ่งเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วก็ได้ไปเรียนเพิ่มเติมนะคะในแบบหลักจิตวิทยาเนาะจากจิตแพทย์เลยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของความสัมพันธ์คู่สมรสนะคะก็สามารถที่จะตอบคุณได้ด้วยหลักเหตุและผลเนาะไม่ใช่ตอบด้วยอารมณ์อย่างเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณโชคดีมากค่ะ ครูฟิลลิ่งกำลังจะบอกเคล็ดลับทั้งหมดนะคะ ภายใน ห้า วินาทีนี้หลังจากที่คุณกดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือแล้วก็กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คุณได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือหรือยัง คุณได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือเพื่อเป็นค่าครูให้ครูฟิลลิ่งหรือยังคะ ถ้าคุณกดแล้วก็ไปเรียนได้เลยค่ะ
มาฟังคำตอบในหลักจิตวิทยากันก่อนค่ะที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลแล้วก็ถูกต้องมากๆเลยเครดิตจากดร.อิชาผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำสำหรับคู่สมรสที่เป็นจิตแพทย์โดยตรงนะคะคำตอบของคุณหมอคือดีมากๆเลยคุณหมอบอกว่าคุณหมอเข้าใจนะคะถ้าคุณมีคำถามนี้อยู่ในหัวแล้วคุณหยุดคิดถึงมันไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะเพราะว่าถ้าคุณกำลังคบใครอยู่สักคนแล้วคุณ ไม่มีความเชื่อใจในตัวเขาเนี่ยคุณจะไปทนคบกับเขาอยู่ทำไมคะเพราะว่ายิ่งถ้าคุณไปทนคบอยู่กับเขาเนี่ยคุณก็จะได้แต่อะไรที่คุณไม่ต้องการนะคะแล้วก็ยิ่งคบๆไปเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ไว้ใจเขาคุณก็จะไปมองหาหลักฐานเพื่อที่จะมาสมทบนะคะความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นี้ของคุณเองนะคะซึ่งคุณหมอแนะนำว่าอย่าทำค่ะมันเป็นสิ่งที่แย่มากๆเลยแล้วก็คุณหมอยังย้ำแล้วก็ให้คำแนะนำอีกว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นระหว่างแฟนคู่สมรสหรือว่าคู่ครองคนรักเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือการไม่สื่อสารหรือว่าการพูดคุยกันค่ะยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณเนี่ยไปถ่ายฟีดนะ Social Media แล้วคุณไปดูนะคะไปเสพข่าวไปรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นเนี่ยมันเกิดโอกาสนะคะที่จะทำให้ในการพูดคุยหรือว่าความสัมพันธ์หรือว่าข้อมูลที่คุณคุยกันระหว่างคนรักของคุณเนี่ยเกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นได้ค่ะเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันนะคะทางที่ดีคุณทั้งคู่เนี่ยควรจะมีกฎนะคะที่เข้าใจตรงกันทั้งคู่แล้วก็สบายใจด้วยกันทั้งคู่นะคะให้กับการเล่น Social Media ว่าโอเคทั้งคู่สบายใจแบบนี้ชอบแบบนี้โอเคแบบนี้นะคะอันนี้คือคำแนะนำแล้วก็คำตอบจากคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์ค่ะแต่ส่วนตัวครูฟิลลิ่งนะคะอย่างที่บอกว่าเคยคบแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะที่แฟนเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เขาต้องการที่จะไม่ได้เก็บงำความสัมพันธ์นี้ไว้นะแต่ว่าเขาต้องการที่จะคลีปนะคะความเป็นส่วนตัวของเขาไว้ไม่ต้องการให้มันแบบโฉงฉางมากบน Social Media ซึ่ง เราไม่ชอบ เพราะว่าอย่างที่เห็นเลยเราเป็นคนเปิดเผย เราเป็นคนที่ชอบที่จะแบบเนี่ยออกหน้ากล้องชอบที่จะพูดความจริง ซึ่งเราก็สงสัยและเราก็ไม่เข้าใจ สิ่งแรกที่ทำก็คือพูดคุยถาม เขาก็มีคำตอบที่ดีให้ ซึ่งก็เป็นคำตอบที่มันดี แต่ว่าเราไม่เข้าใจ ไม่ว่าเราจะโตแค่ไหนนะ ถ้าเราไม่ชอบอะคำตอบไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนเราก็ไม่เข้าใจแหละ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้คือ แต่เดิมอะเราไม่ชอบอยู่แล้ว ไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไง หรือว่าเขาทำอะไรให้เนี่ย เราก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเราต้องแยกก่อนนะคะว่าการที่แฟนหรือว่าคนรักของเราไม่โพสต์รูปเราลง Social Media กับการที่เขาไม่เปิดตัวเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันดีหมดแหละ แต่ว่าเราไม่ชอบ พอเราไม่ชอบเราก็เลือกที่จะไม่เข้าใจแล้วมันก็จะมีปัญหากันตลอดจริงๆ ซึ่งเขาไม่เคยมีปัญหาเลย <laughs> เป็นที่เราที่มีปัญหานะคะ สุดท้ายเราอยู่กับเขาแล้วเราไม่สบายใจอ่ะ แล้วก็เราอยู่กับเขาเราก็ทำให้เขาไม่สบายใจด้วยทางที่ดี แล้วก็แยกย้ายนะคะ ไปอยู่ในจุดที่เราทั้งคู่สบายใจดีกว่าค่ะ
ถ้าคุณอยากหรือว่าต้องการนะคะ ให้ครูฟิลลิ่งช่วยเหลือคุณในเรื่องความรักแก้ปัญหาความรักนะคะ ด้วยเคล็ดลับจิตวิทยาง่ายๆแบบนี้นะคะ ให้คอมเมนต์เก้าเข้ามาใต้คลิปนี้เลยค่ะครูฟิลลิ่งจะได้รู้ว่าคุณอยากให้ครูฟิลลิ่งเนี่ยช่วยเหลือจริงๆ แล้วครูฟิลลิ่งจะกลับมาช่วยเหลือคุณนะคะ ทุกวันเป็นเวลาสองทุ่มนะคะ ทุกช่องทาง ถ้าไม่อยากพลาด อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยค่ะว่าได้กดติดตามปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็เปิดแจ้งเตือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าดูอยู่ทาง Facebook นะคะ เพจครูฟิลลิ่งก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยค่ะว่าได้กดติดตาม แล้วก็กดเห็นเพจนี้เป็นเพจแรกนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับในการแก้ปัญหาชีวิตดีๆ แบบนี้นะคะ ซึ่งมีวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ เพราะครูฟิลลิ่งเนี่ยเป็น Psychology นะคะ Love and Relationship ที่ช่วยให้สาวไทยต้องการนะคะ อยากจะให้สาวไทยทุกคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับครอบครัวกับแฟนนะคะ รวมไปถึงคนรอบข้างด้วย ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆ เพราะว่ายิ่งถ้าคุณแชร์ครูฟิลลิ่งย้ำอยู่เสมอเลยว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้หญิงไทยคนอื่นๆ ที่มีปัญหาเดียวกับเราเนี่ยไปได้พร้อมๆกันหลายๆคนค่ะสำหรับวันนี้ครูฟิลลิ่ง Psychology Love and Relationship Advisor Expert ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ